สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ อนาคตจปวิชาชีพครับ ว่า ในการทำงานของเราเนี่ยมันจะมีโอกาสเติบโตยังไงบ้าง มันจะไปได้แค่ไหนนะครับ คือโดยส่วนตัวเนี่ย จากประสบการณ์ผมนะครับ ที่ผมเห็นไปกันได้ส่วนใหญ่เต็มที่เนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับผู้จัดการแผนก ก็อาจจะเป็น EHS Manager หรือ Safety Manager ก็แล้วแต่นะครับที่เห็นเป็นประจำนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดแค่นั้น ก็มีบางคนเนี่ยไปในตำแหน่งที่ใหญ่กว่า ไม่ว่าจะเป็น Vice President หรือไม่ก็ไปทำในส่วนของฝ่ายบริหารของบริษัทนั้นๆนะครับ เหมือนเวลาที่เราเทียบกับฝ่ายผลิตอย่างเงี้ย ฝ่ายผลิตส่วนใหญ่ก็จะ สามารถที่จะเติบโตได้มากกว่าไม่ว่าจะเป็น MD หรือว่าอาจจะขึ้นไปเป็นผู้จัดการโรงงาน หรือเป็นกรรมการฝ่ายบริหารของบริษัท มันก็จะขึ้นได้หมดเลยครับ แต่เกี่ยวกับจปวิชาชีพนั้นเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่าเราคือ support function support function เนี่ยก็คือฝ่ายที่ทำหน้าที่ในการ สนับสนุน ซึ่งมันจะแตกต่างจากพวกฝ่าย production นะครับ ซึ่งพวกนี้เขาจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า front line ก็คือเป็นทัพหน้าของบริษัทนะครับ ดังนั้นเนี่ยทัพหน้าก็มักจะมีโอกาสที่ ดีกว่าคนที่เป็นพวก support function นะครับ ดังนั้นเนี่ยในความก้าวหน้าในอาชีพและเงินเดือนที่ได้รับส่วนใหญ่ของพวก front line เนี่ยก็ค่อนข้างจะมากกว่า หรือพวกฝ่ายผลิตนี่นะครับ ที่จะมีการเติบโต ได้เป็นผู้จัดการโรงงาน หรือขึ้นสูงจนเป็น CEO ได้ มีโอกาสสูงกว่าคนที่เป็นจปวิชาชีพครับ เพราะต้องมองว่าเขาเนี่ยจะรู้ค่อนข้างจะรอบด้านเรื่องของ Marketing การตลาด สารพัดเลยครับ แต่ของจปเราเองนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าเราเป็นจปวิชาชีพ เราก็จะโฟกัสแต่เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยจนบางครั้งเราก็ลืมไปว่าไอ้เรื่องต่างๆที่มันมีในบริษัทก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าทันทีที่เราเข้าใจลักษณะงานต่างๆเนี่ยเหมือนอย่างพวกฝ่ายผลิตเขาเข้าใจ ก็ทำให้สามารถที่จะเข้าใจได้รอบด้าน เหมือนเคยมีคนเคยบอกผมไว้เนี่ย ถ้าเรา เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นได้เพียงแค่ specialist นะ แต่ถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจได้รอบๆด้าน อาจจะไม่ต้องเก่งทั้งหมดนะครับ เราจะได้เป็น CEO ผู้บริหารจะเป็นแบบนี้ครับ คือไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ทั้งหมด แต่คือเข้าใจหลายอย่างรวมๆกัน แล้วก็รู้วิธีการที่จะ ถามหาความรู้หรือ leverage ความรู้คนอื่นได้ด้วยการจ้างคนมาช่วยทำงาน แล้วก็มอบหมายงานให้ทำตรงเนี้ย คนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จครับแต่ก็อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจในวิชาชีพจป.ที่เราเป็นนะก็คือข่าวดีรุ่นพี่ผมเนี่ยหลายคนที่เป็นจป.วิชาชีพก็ดันตัวเองครับจนถึงจุดสูงสุดไม่แพ้กัน คือพี่คนหนึ่งเนี่ยได้ตำแหน่งเป็น Vice President ของบริษัทในฝ่ายบริหารจัดการด้านความปลอดภัยนะครับก็คือทำงานในบริษัทเคมีแห่งหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งที่ก็เป็นจป.วิชาชีพมาก่อนนะแต่เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ใฝ่พัฒนาตัวเองและก็ศึกษาธุรกิจของบริษัทเนี่ยแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Marketing การตลาด QC Production Maintenance Logistics คือพี่คนนี้เขาศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มีอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยแต่ไม่ได้เหมือนกับว่าทำงานอื่นโดยที่ไม่ได้ทำงาน safety เลยนะครับแต่เขามองว่าเฮ้ยถึงแม้กฎหมายบอกว่าให้ทำงานเต็มเวลาแต่บางอย่างเนี่ยถ้าเราพอจะแบ่งเวลาได้เราก็เอาเวลาไปเรียนรู้อย่างอื่นดีกว่าไหม ยิ่งถ้าเราไปช่วยเหลือคนอื่นเขาก็จะรู้สึกดีนะครับยิ่งให้เนี่ยมันยิ่งได้เหมือนในหนังสือที่ชื่อว่า Go Giver เนี่ยลองไปอ่านดูนะครับผู้ให้ยังไงก็จะดึงดูดผู้ที่ให้เข้ามาเหมือนกันคนที่เอาแต่ร้องขอก็จะเจอแต่พวกเห็นแก่ตัวพวกกลัวเสียเปรียบเข้ามาในชีวิตแล้วชีวิตมันก็จะแตกต่างกันครับเป็นแบบนี้จริงๆนะเราลองดูนะครับยิ่งหวงยิ่งห่างยิ่งให้ยิ่งหอมดังนั้นเนี่ยอาชีพจป.ก็ควรจะเป็นผู้ให้อะไรพอช่วยได้ก็ช่วยได้นะครับแต่ก็อย่าทำจนขนาดที่ว่าเอ้ยไอตัวธุระเนี่ยมันกลายเป็นหน้าที่แล้วงานเราจะไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะ ก็สรุปก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นงานด้านการขายการตลาดการส่งเสริมคุณภาพเนี่ย หรืออื่นๆนะครับพี่คนเนี้ยก็สามารถที่จะช่วยได้แล้วก็เขาก็ไปได้ไกลกว่าจป.ร่วมอาชีพอื่นๆที่ ทำอาชีพร่วมกัน นะครับ ตอนนี้เงินเดือนก็หลัก6หลักนะหลายแสนบาท แล้วก็ เติบโตได้ในหน้าที่เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็มีอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็ ไม่ได้เป็นจป.วิชาชีพ นะครับแต่ก็ฝ่ายเรียนรู้เนี่ยตอนนี้ก็เป็น ผู้จัดการฝ่ายผลิต นะครับคือเธอจบสิ่งแวดล้อมมาไม่ได้เป็นจป.ก็เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตได้ในโรงงานผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับฟังแล้วมันก็เหลือเชื่อนะครับเห็นไหมครับเขาไม่ต้องเป็นจป.แต่เขาจบสิ่งแวดล้อมมาเขาก็เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตได้ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดใจที่จะเรียนรู้หรือเปล่าหรือเราติดกับดักว่าเราจะเป็นแค่ตรงนั้นอย่างเดียวหรือถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นจป.ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ชีวิตเราเนี่ย มันจะเป็นต้องมีทางเลือก หลายๆอย่าง ค่อยๆดูค่อยๆศึกษานะครับบางทีเป้าหมายที่เราตั้งในเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะใช่แต่พอเวลามันนานๆไปมันไม่ใช่นะครับเพราะบางอาชีพมันก็เริ่มจะหายไปแล้วนะครับหรือบางอาชีพก็มีแต่ว่าไม่พอกินก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอาชีพหรืออาชีพที่ผมพูดมาตรงเนี้ยมันจะไปไม่รอดนะครับผมชอบคำหนึ่งที่อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยได้พูดไว้นะครับที่วัดร่องขุ่นนี่แหละเขาบอกว่าทุกอาชีพเนี่ยมันไม่มีไส้แห้ง นะทันทีที่เราไส้แห้งหรือว่าเราทำแล้วมันไม่ดีอ่ะ ปรากฏว่าเอาตรงๆการพูดตรงๆนะว่ามึงอะหมาไม่แดกนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบคำนี้มากนะคือถ้าเราเคยได้ยินข่าวที่แบบมีขอทานไปขอทานที่วัดไร่ขิงได้เงินเป็นล้านเนี่ย ขอทานนี่ก็เป็นอาชีพนะครับคือก็ไม่ได้ไปทุจริตอะไรใครเขาก็นั่งใครให้ก็ให้แต่ปรากฏว่า คุณตาคนเนี้ย ก็นั่งจนขอเงินได้เป็นล้านซึ่งขอทานคนอื่นทำไม่ได้ไง เห็นไหมครับว่าอะไรอะไรมันก็เป็นไปได้นะขอให้เราทำให้มันดีที่สุดมีทำเลที่ใช่มีความสามารถที่จะลงมือทำเนี่ยมันก็สร้างความแตกต่างได้ก็ยังเชื่อนะครับว่าทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งนะแต่ประเด็นคือเราเป็นเบอร์หนึ่งในธุรกิจนั้นๆหรือเปล่านะครับจากตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยทั้ง เพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งที่เป็น Vice President เนี่ยฟังแล้วก็น่าเหลือเชื่อนะครับแต่สองคนเนี่ยมีหลักการที่เหมือนกันก็คือว่าเขาชอบการพัฒนาตัวเองนะครับ self development แล้วก็ชอบพัฒนา skill ทักษะต่างๆของตัวเองรวมถึงเนี่ย ความรู้ที่มีเนี่ยเขามีมาก นะเนื่องจากเขาลงมือปฏิบัติลงมือทำและสำคัญมากๆคือเขามีการตั้งเป้าหมายเพื่อไปสู่ ในระดับสูงสุดของบริษัทครับ เรามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตคนหนึ่งเนี่ยเขาย้ายมาเป็น ผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัยและเขาก็มีลูกน้องเป็นจป.วิชาชีพหลายคนเลยนะครับ ผ่านไป5ปีเนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้จัดการฝ่ายความปลอดภัยเหมือนเดิมนะตกลงเนี่ยเฮ้ยตอนแรกอยู่ฝ่ายผลิตดีแทนที่จะเติบโตไปเป็น CEO เป็นผู้จัดการโรงงานดันมาอยู่ฝ่าย safety 5ปีก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับตกลงทำงาน safety มันจะเติบโตได้ไหมผมไม่ได้หมายความว่างาน safety ไม่ดีนะครับแต่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอีกมุมหนึ่งนะจากประสบการณ์ที่ผมได้รับมาเนี่ยก็คือว่าไอ้หน้าที่การงานเนี่ย ถ้ามันตำแหน่งสูงมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ในหลักความเป็นจริงเนี่ยมันคือหัวโขน ซึ่งหัวโขนตรงเนี้ย มันก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่และสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เงินหรือตำแหน่งนะครับแต่มันคือความสุขในการทำงานนะและก็ความสุขในครอบครัวต่างหากที่ทำให้ชีวิตเราสมดุล คือ พี่ท่านเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยทำงาน production และงานมันหนักมากนะ เขาก็เห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเติบโตค่อนข้างสูงแต่พอเขามาทำงาน safety แล้วเนี่ยเขามีความสุขในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นและเห็นคนเนี่ยทำงานด้วยความปลอดภัยรวมไปถึงเขาก็ช่วยเสริม production ให้ผลิตได้มากขึ้นจากการนำเรื่องของความปลอดภัยมาใช้ครับและที่สำคัญคือกลับบ้านตรงเวลา นะมันไม่ได้มีงาน overload เหมือนแบบตอนทำฝ่ายผลิตเดี๋ยวก็มี OT มีอะไรเพิ่มเข้ามา รวมไปถึงปัญหา production ที่ต้องโทรเข้าหาแทบทุกวี่ทุกวันตีหนึ่งตีสองก็โทรมาเนี่ยเขาก็เลยมองว่างาน safety เนี่ยถึงแม้เงินเดือนมันอาจจะไม่ปี๊ดแต่สิ่งที่เขาได้มันคือความสุขแล้วก็มีเวลากลับมาดูแลครอบครัว คือมันไม่ overload นะครับไม่เป็นคนบ้างงานเกินไป นะสุดท้ายเนี่ยไอ้ความสำเร็จที่มีแล้วก็เงินทองที่ได้เนี่ย เราก็ต้องมองนะครับว่าบางทีมันกลับมาซื้อความสุขในครอบครัวของเราได้หรือเปล่านะก็คือต่อให้เราประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถ้าชีวิตครอบครัวล้มเหลว ก็เรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็อยากจะฝากประโยคนึงนะ ก็คือทำอะไรก็ได้ ให้มันพอดี เดี๋ยวมันก็ดีพอนะครับแล้วก็อย่าทำให้ความสุขกลายเป็นความสุขกอไก่นะครับชีวิตก็เต็มไปด้วยความร้อนรุ่มไม่มีความสุขใดๆเป็นจป.วิชาชีพก็ก้าวหน้าในอาชีพการทำงานได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในสถานการณ์ตอนนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้ครับก็เดี๋ยวก่อนจะจบ EP นี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคือถ้าท่านใดสนใจจะอบรม BBS ในวันที่ 23 กันยา ก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเต็มรูปแบบเลยในเว็บไซต์ www.pramoteo.com นะครับ pramoteo.com แล้วก็เลือกไปที่ประกาศข่าวสารครับจะมีรายละเอียดหัวข้ออบรม BBS ในรูปแบบเต็มวันเต็มระบบ ครบทุกรูปแบบอยู่ตรงนั้นนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลด เอกสารแล้วก็ ขอใบเสนอราคาได้นะครับหรือท่านใดขี้เกียจเข้าไปดูก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในพอดแคสต์นี้ได้เลยนะครับหรือ LINE มาคุยกับผมได้เลยที่ @thesafetycoach นะครับ @thesafetycoach ครับก็เข้ามาคุยกันก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทำงานด้วยความปลอดภัยครับพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ